จะมีการจัดงานประเพณีนะเจ้า และวันนี้แม่หลวงก็อยากพาทุกคน ต้องอยู่หน้างานตลอดนะเจ้า เจ้า สวัสดีเจ้า ตอนนี้นะเจ้าสำเร็จสะพานมิตรภาพใกล้จะข้ามได้แล้วนะเจ้าก็หมู่ 5และหมู่ 12สำเร็จละตอนนี้หมู่เฮาก็ร่วมด้วยช่วยกันนะเจ้าอย่างน้อยก็
เดี๋ยวมาถึงได้ครับ มาเลยตามเตะ ลอง
ยองยองมา
อย่าเบรกนะครับเนอะห้ามเลยเด้อเร็วเลยกะเร็วกะเร็วกะ <laughs> เร็วกะเร็วกะ <laughs> ไปเลย คันแรกไปเลย <laughs> ถ้าสองจานนี่โค้คือเดี๋ยวนี้ เจริญพรศรัทธาญาติโยมทุกท่าน สืบเนื่องว่าทางวัดศรีบุญชุมร่วมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลศรีถ้อย โดยคณะสงฆ์ตำบลศรีถ้อยมี ธรรมภาพและก็ฝ่าย ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านมีกำนันณัฐศาสตร์สันติโชคไพบูลย์พร้อมโดย แม่หลวงประภาแก้ววงพิจัยแม่หลวงบ้านหมู่ที่ 12 และปหลวงชัชลากรบุญเทศปหลวงบ้านหมู่ที่ 5 พร้อมกับชาวบ้านบ้านป่าสัก หมู่ 5 และหมู่ที่ 12 ได้ทำการสร้าง สะพาน ไม้ไผ่ เพื่อเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างชุมชนเพราะว่าเวลา เดินทาง ไปมาหาสู่กันต้องอ้อมไปอีกหมู่บ้าน เพื่อลดระยะเวลาและลด ระยะทางในการ เดินทางก็ขอบริจาคพื้นที่จากญาติโยมทั้งสองฝ่าย และได้รวบรวมกัน สร้างสะพานขนาดกว้างประมาณ 3 เมตร ยาว 15 เมตร และก็ร่วมแรงแข่งขัน เริ่มสร้างในวันที่ 9 แล้วก็เสร็จภายในวันเดียว ในเบื้องต้น เพราะฉะนั้นก็เป็นความร่วมแรงสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชน เกิดจากชุมชนจริงๆด้วยการทำการประชาคมมา เรา มีภาคีเครือข่าย คือภาคีเครือข่ายภาคศาสนาและภาคประชาชนภาคชุมชนภาคท้องที่ท้องถิ่นร่วมแรงแข่งขันสร้างสะพานนี้ขึ้นมาได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี